จะช่วยเหลือผมได้ เพราะผมเป็นคนที่ขี้คร้านมาก น้ำไม่อาบ ข้าวไม่กิน ฟันไม่แปรง เล็บไม่ตัด ขี้มูกก็สกปรกสุดเปกหมดเดินก็ล็อกก็เล็กก็เล็กอยู่
Sorry ass D J.
สาวๆดับไฟได้ทุกเมื่อรู้จักผู้ชายคนนี้กัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมพรเกียรติแก้วนะครับผม ชื่อเล่นว่าบังเอียดนะครับผม ที่ผมมาออกรายการ Take Me Out Thailand ก็เพราะว่าผมไม่มีอันจะกินแล้วครับผม ผมไม่มีตังค์นะครับ ขนาดหัวผม ผมยังไม่ได้ตัดผมเลยนะครับ ผมเอาชีวิตไม่รอดแล้วจังหวะนี้ ผมก็เลยต้องมาออกรายการ Take Me out Thailand ผมคิดว่าสาวๆทั้งสามสิบคนอาจจะช่วยเหลือผมได้ เพราะผมเป็นคนที่ขี้คร้านมาก น้ำไม่อาบ ข้าวไม่กิน ฟันไม่แปรง เล็บไม่ตัด ขี้มูกก็สกปรกสุดเปกหมดเดินก็ล็อกก็เล็กก็เล็กอยู่ ขอตังค์ก็ไม่มีใครให้ อยู่น่าสงสารนี่ครับทุกคน ฉะนั้นผมคิดว่าที่ผมมารายการ Take Me out Thailand เผื่อว่าสาวๆคนไหนถูกใจผมด้วยลักษณะนิสัยของผมที่ผมหน้าตาดีและผมหล่อมาก ผมก็เลยผมคิดว่า ผมอาจจะได้เมียเราไป แต่ผมไม่คิดว่าอาจจะได้กลับไปทั้งหมด ผมคิดว่าอาจจะได้เราไปครึ่งก็ยังดี และอาชีพของผมนั้นก็ไม่มี รถผมก็ไม่มี บ้านผมก็ไม่มี ผมมีแต่หนี้ติดตัวอยู่สามสิบห้าล้าน ซึ่งผมโดนไปวันนั้นผมก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าโดนไปตอนไหน และกลับมารู้อีกทีว่าเป็นหนี้สามสิบห้าล้าน ผมก็เลยไม่รู้จะที่พึ่งใคร ผมก็เลยสมัครมารายการ Take Me out Thailand ชีวิตผมมันยุ่งเหยิงวุ่นวายสับสนมาก ใครที่จะไม่มีความสุข ใครที่จะมีความสุขมากๆก็มาเจ็บหัวกับผมได้ เพราะตอนนี้ผมเจ็บแบตหัวมาแล้ว ผมไม่รู้กี่แรงอะไร เพราะไม่รู้จะทำอะไรดี ทำไปทำมาก็มีแต่หนี้ หนี้ท่วมหัวสามร้อยสิบห้าล้าน จากสามสิบห้าล้านเมื่อตะกี้กลายเป็นสามร้อยสิบห้าล้านแล้ว เอฟ ซี เลยนะ ผมคิดว่าผมอาจจะโชคดีมากที่ได้เมียหลอกไปครั้งนี้ ถ้าผมได้เมียหลอกไป ผมอาจจะคิดว่าที่บ้านน่าจะทุบหัวผมแตก เพราะเมียที่บ้านก็ยังอยู่นะครับ และผมคิดว่าสามสิบสาวทั้งหมดนี้อาจจะไม่ปิดกล้วยผม เพราะผมหล่อมาก ถึงผมจะจนแต่ผมก็คนหล่อนะครับ สวยฉะนั้นสาวๆเหตุผลที่สาวๆไม่ควรปิดกล้วยผม เพราะว่าผมหล่อมาก ฉะนั้นถ้าใครรักผมชอบผม อย่าลืมเลือกบังเอียดกาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง พิงพึงไว้ใจได้ เลือกบังเอียด เบอร์หนึ่ง เลือกคนที่เข้าไปทำงาน ไม่กินโกงบ้านกินโกงเมือง เลือกเบอร์หนึ่งบังเอียดเฮือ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 สวัสดีครับ
ชอบผู้ชายคนนี้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ